ขอบคุณคุณพอลล่าแล้วก็คุณเทย่ามากเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวลากลับก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับดีๆนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นี่เอาแอลกอฮอล์มาเลยจะฉีดไล่เชื้อโรคสักหน่อย โอ้โหดู น้องซันทางนี้สิคะ
เธอก็ทำเป็นพูดไป ที่เมื่อกี้เขาไม่สัมภาษณ์ตัวเองเนี่ย นั่งน้ำลายเหนียวเชียวนะจ๊ะ โอ๊ย แต่เดี๋ยวเธอก็ชิน เพราะว่าหลังจากที่คนดูได้ดูสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วเนี่ยฉันคิดว่าคนเขาก็น่าจะจิ้นฉันกับพี่จืดเพิ่มอีกเยอะเลยแหละ
พอลล่าอุตส่าห์ช่วยแกตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้ยังจะไม่สำนึกบุญคุณอีกนะ
อืม
จะสำนึกทำไม ก็ ไม่ได้ขอซะหน่อย
โอ้ยหนูนี่
นี่ล่ะ
มันใช่
นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ทีมงานเขาก็ตั้งใจจะสัมภาษณ์ฉันแค่คนเดียว แต่เธอในโชคดีมีจืดเป็นแฟน เขาก็เลยยอมไม่ออกกล้องหรอก
นี่มันเกินไปแล้วนะเทย่า ถ้าจะไม่ขอบคุณพี่พอลล่าเนี่ยก็อย่าไปซ้ำเติมเขาสิ รู้ไหมว่าที่เขารู้ใจพี่จืดขนาดเนี้ย ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาเป็นแฟนกับพี่จืด แต่มันเป็นเพราะว่าเขาทุ่มเทเอาใจใส่พี่จืดต่างหาก พี่พอลล่าเนี่ยคอยตื่นมาทุกเช้าทำข้าวกล่องให้แล้วก็ไปส่งให้พี่จืดกิน กางเกงพี่จืดขาดเขาก็เป็นคนคอยเย็บให้
ตัวเองตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานสาย
ไหนจะคอยโทรปลุกโทรเตือนอีก เขาเนี่ยทุ่มเทเอาใจใส่พี่จืดเป็นอย่างดีมาตลอดนะ แล้วเมื่อกี้ที่พูดว่าพี่พอลล่าโชคดีที่ได้พี่จืดเป็นแฟนอะ มันไม่ใช่หรอก พี่จืดต่างหากที่โชคดีที่ได้พี่พอลล่าเป็นแฟน
เชิญเธออิ่มเอมกับการเป็นคู่จิ้นต่อไปเถอะยะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็เป็นได้แค่คู่จิ้นส่วนฉันเนี่ยคู่จริงและถ้ายิ่งวันนี้เนี่ยนะจะได้รู้ว่าฉันทำอะไรเพื่อเขาบ้างเนี่ยเขาก็ยิ่งจะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันนี่แหละนางเอกนางเอกส่วนเธอมันก็เป็นได้แค่ตัวอิจฉา เฮ้ยอะไร เอาแอลกอฮอล์ไปเลยจะได้ฉีดไล่ไปเลยไปไป ไปไม่ได้อยากไปรีบไปเลยรีบไปเลย สกปรกเชื้อโรคทั้งนั้น สมน้ำหน้า
อะไรพี่พอลล่าเป็นไรเป็นไรเป็นไร
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน